นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ 3 จังหวัดภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำปาง และลำพูน ติดตามการขับเคลื่อนงานด้านการท่องเที่ยว พร้อมเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมหารือการขยายความร่วมมือของศูนย์สตาร์ทอัพร่วมกับบริษัท Apple ณ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และติดตามผลการดำเนินงาน โครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง รวมทั้งเยี่ยมชมโครงการคลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข ณ สวนสาธารณสิริสุขนันท์เทศบาลตำบลสันทรายหลวง ตำบลสันทราย จากนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดงาน เปิดเมืองน่าเที่ยว และเยี่ยมชมบูธ ณ ตลาดจริงใจมาร์เก็ต และร่วมประชุมหารือแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือ
สนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน
ควบคู่กันไปก็ต้อง อัปเกรดสนามบินด้วยให้สามารถบินได้กลางคืนนะครับและเป็น international ด้วยเพราะว่าเป็นเมืองคู่แฝดหลวงพระบางด้วย ใช่ไหมครับเวลาจะมาก็จะได้มาทั้งหลวงพระบางแล้วก็มาทั้ง เมืองน่านด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราเองนโยบายหลักของรัฐบาลเราก็ five country one destination เราก็อยากให้คนมาเที่ยวที่ลาวกัมพูชามาเลเซียเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยด้วย
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางไปสักการะพระธาตุหริภุญชัย พบปะชุมชนทำโคมลำพูน ผู้ผลิตโคมบูชาส่งให้วัด เพื่อพุทธศาสนิกชนได้บูชาในช่วงเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน และกลุ่มคนถีบสำล้อลำพูน แวะจิบกาแฟที่ร้านกาแฟเผ่าอาคา คาเฟ่ย่านเมืองเก่าลำพูน ก่อนเดินทางไปเยี่ยมชมขั้นตอนการเลี้ยงหม่อนไหม การสาธิตการทอผ้าไหมยกดอก การทำผ้ามัดย้อมผ้าฝ้ายสีธรรมชาติและชิมอาหารถิ่นซิกเนเจอร์ ณ ศูนย์การเรียนรู้และอนุรักษ์การทอผ้าไหม ลำพูน เยี่ยมชมโรงงานผลิตเซรามิก และผลงานจิตรกรรมบนจานกระเบื้อง เครื่องปั้นดินเผา กิจกรรมวาดหรือปั้นเซรามิก ณ เตาชวนหลง จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังจังหวัดลำปาง ชมการสาธิตการทำสมุนไพรบำรุงกำลังช้าง และการสาธิตทำผลิตภัณฑ์จากมูลช้าง ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สักการะพระธาตุลำปางหลวง และชมเงาพระธาตุกลับหัว Unseen in Thailand ณ วัดพระธาตุลำปางหลวง เยี่ยมชมการสาธิตขั้นตอนการทำข้าวแตนน้ำแตงโม และชมผลิตภัณฑ์ข้าวแตนน้ำแตงโมในบรรจุภัณฑ์ต่างๆ
ปีหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเราจะ kick off โดยไตรมาส 4 ปีนี้ที่เชียงใหม่อย่างที่ผมบอกว่าจะมีอีเวนต์ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดข้างเคียงก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่า แล้วก็ ทางการ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาว่าควรจะมีกิจกรรมเสริมในทุกๆจังหวัดด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้เวลาคนมาจะได้มาอยู่นานๆแล้วจับจ่ายใช้สอยที่กระจายรายได้ไปสู่ทุกๆภูมิภาคได้นะครับขอบคุณครับ